เอาเอา
พึ่ง
กับกับเพีย
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับอ่า เอาหาไม้เลี้ยวเพีย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็อยู่กับจ่าอีกเช่นเคยกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆก็ฝากพวกมึงกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกมน้าผีนะครับเพื่อนๆหรือว่า Wild Bandito นะครับของค่าย PGSLOT หลังจากเมื่อวานเล่นทุนน้อยนะครับสามร้อยอ่ะมาวันนี้ลองเล่นแบบทุนหนักๆหน่อยเออมาด้วยทุน สามพัน นะครับ จะเล่นเทคนิคอะไรวันนี้ก็ตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยอ่ะมาก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันหน่อยกลุ่ม Lucky Time คืออะไรก็เป็นกลุ่มพูดคุยนะครับแลกเป็นเทคนิคอะไรประมาณนี้เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาหรือได้เทคนิคดีๆมาเขาก็จะมาโชว์นะครับมาแคปมาโชว์กันเพื่อนๆสามารถตามไปเล่นกับเพื่อนๆได้ทันทีเลยเออส่วนใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่นี่แตกทั้งนั้นเลยนะครับเหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาเขาก็มาโชว์กันอ่าแต่ก็รักนะครับจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มกันเลยทีเดียวเออพอมึงปั่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลยแต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ที่หลายปัจจัยนะครับการปรับ bet อยู่ที่ทุนอะไรประมาณนี้เอออ่าถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับมา ไป bet สามสิบก่อนละกันเออวันนี้มาลองเทคนิคสามทับสามสิบเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าน้าผียังไม่เคยลองเลยอ่าวันนี้ครั้งแรกเลยหลังจากเมื่อวานเล่นมั่วไปหน่อยนะทุนสามร้อยไอ้สัตว์เล่นอย่างมั่วเลยเมื่อวาน ปรับตามอำเภอใจนะครับเมื่อวาน อืม J Y หนึ่ง อ่ะคูณสองคูณสามรอบนอกยังไม่เห็นแบบโมเมนต์แบบคูณเยอะๆนะครับไหลคูณเจ็ดคูณแปด ยังไม่เคยเจอเลยนะผียากมากมา auto โบสามสิบ ธรรมดาสามแล้วก็ไป auto โบสามสิบนะครับพวกมึง สำหรับเกมสายปั่นจะใช้เทคนิคนี้นะครับเป็นส่วนใหญ่เลยเออ แนวซื้อก็ว่ากันไปแบบอื่นนะ Y สองโอ้โหโผล่ไกลไปหน่อย โอเคมา J Y สองอืม bet ห้าสิบ ดูดีกว่า bet สามสิบอืมขาดคิวตัวแรกโอ้โหไม่งั้นถึงคูณห้าเนี่ยโอ้ย โอ้โหลายเมื่อกี้ไอสัตว์เต็มกระดาน โอ้วายโผล่ดีจังวะวันนี้มาอีกสองอืม โอ้แตกต่างกันมากกับ bet สามสิบนะครับมึงเกมแนวปานเนี่ยอยู่ที่การปรับ bet เลยเอา Y สองมันโผล่อีกแล้วโอ้โหตัวเชื่อมหาย ค็อกเทล Y สองอืมเก้าสิบ Free game ยังไม่เฉียวเลยตอนนี้กี่นาทีเนี่ยสองนาทีครึ่ง ยังโผล่ละทีละตัวทีละตัวอยู่ ไว้ผูกแล้วดูดิอือหือ สิบเอ้าลายนี้ยังไงโอ้โห ขาดคี เฮ้ยวายโผล่ดีจังวะวันนี้ มายังอยู่ที่ bet ห้าสิบนะครับจ่ายดีเหลือเกินเลย bet ห้าสิบ ธรรมดาสามกี่หมุนแล้ววะลืมนับอ่ะกดแม่งเลยสามสิบหมุนต่อ auto โบ เคดูดิ เออโหสวยจังวะเอลายนี้ห้าร้อยสี่อืมเก้าร้อยสี่สิบห้า แต่ยังอยู่เท่าทุนนะสามพันไอ้ห่ากำไรยังไม่เด้งเลย สิบ วาย ค็อกเทลยังไงเออต่อเนื่องนี่ ยังไง คูณห้ายังไม่พ้นคูณห้าเลย โอ้ถ้าเป็นเหมือนนางกำนันก็ดีนะครับเพื่อนตัวคูณกระโดดแม่งโหดเลยแต่แบบนั้นแม่งจะโกงไปนะ <laughs> กระโดดทีเท่าไหร่หกสิบสี่ ร้อยแปดโอ้โห โกงสัสๆเลยเกมนั้น แต่เกมนั้นเทคนิคนี้ใช้แล้วนะสามสามสิบรู้สึกเป็นเกมแรกเลยอ่า ก็มาจอง เมื่อวานซืนอ่าวันนี้มาลองนับผีดูมากนะครับยังไม่เคยใช้เลยมาขึ้นมา bet ร้อยแล้ว bet ห้าสิบเริ่มนิ่งนะครับ เริ่มนิ่งแล้วก็ต้องเปลี่ยน bet นะสายปั่น เรื่อง bet สำคัญสุดนะครับเพื่อนๆเราไม่รู้เรา bet ไหนมันจ่ายวันนี้นะเราต้องปรับ จูนไปเรื่อยๆอ้าว bet ร้อยอย่านิ่งนะเฮ้ยรู้สึกว่าไม่ค่อยจ่ายแล้วตอนนี้ bet ร้อย กี่ทีเนี้ย free game ยังไม่ลุ้นเลยนะตอนนี้ ปกติมันน่าจะมานะสี่นาทีกว่าๆนะครับพวกมึงโอ้ตอนนี้เหลือสองพันแล้ว ทำท่าจะยุ่งแล้วกู โอ้โห โอ้โหมาจนได้บ่นอยู่เมื่อกี้ มาเขาฟรีเป็นร้อย เออแต่หน้าผีแม่งไม่ค่อยจ่ายนะ คล้ายๆมาจองนะเอาลุ้นกัน เหลือเท่าไหร่เหลือพันหกเออกำไรหายไปครึ่งนึง เจ วาย กรอบทองเพียบเลยโอ้โหวายกี่ตัวห้าตัวหมื่นพัน โอ้โหช็อตนี้ วายห้าตัวพวกมึง อู้ combo ตัวนี้วิ่งมาได้หมื่นสามชุดนี้หมื่นพันห้าร้อยห้าสิบ โอ้โหไม่ได้เจอนานมากนะผี moment แบบนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ super mega ออกด้วย ตอนนี้อยู่ที่คูณอะไรวะคูณห้า เหลืออีกสิบหมุน มาหมุนยาวๆตอนนี้กูคุ้มแล้วแหละ อุ้ยนิ่งเลยพอจ่ายแล้วเอาสิบวายวายโผล่ดีมากอือหกพันสาม โผล่อีกสามเอออย่าให้เสียของ มาอีกหนึ่งยังไงต่อคูณเก้าแล้วโอ้โหชุดนี้เท่าไหร่วะ โอ้ดอกเมื่อกี้วาย สี่ห้าตัวหกพันโอ้โหตั้งแต่ดอกแรกเลย เจ็ดพันสามร้อยหกสิบห้า super mega โอ้โห ตั้งแต่เล่นมา bet ร้อยมาโอ้โหครั้งนี้หนักสุดเลยเหลือห้าหมุน อย่านิ่งดิเพื่อน มาจุดนี้แล้วอย่านิ่ง วาย สองเออสองพันเก้าเอาเข้าไป อือหือเลยสี่หมุนตอนนี้คูณสิบเอ็ด โหดจังวะหน้าผีวันนี้มา สามพันสองรอบนี้ก้อนโตนะครับไม่ได้ super mega อีกสี่หมุน ขอหนักๆ เอ้าลุ้นฟรีโอ้โหตัวนั้นแม่งไม่ยอมโผล่ไม่ยอมลน ได้ไหมโอ้โห แม่งบทจะไม่ให้ก็คือไม่ให้นะ <laughs> ดูดิ หมุนสุดท้ายเอ้ายังมาอยู่ วาย สองอือหือจบไปแล้วจบที่คูณสิบสอง โอ้โหวันนี้หน้าผีโหดสัตว์เลยพวกมึง สิบสองหมุน จบที่สองหมื่นสองแปดร้อยสามสิบห้าโอ้โหตั้งแต่เล่น <coughs> หน้าผีมา bet ร้อยครั้งนี้แม่งโหดสุดเลยกดเบรกเลย โอ้โห รอบนอก bet ห้าสิบโอเคเพื่อนๆแต่ก็ยังไม่สุด ลองขึ้น bet ร้อยนะครับวันนี้ปรับสาม bet สามสิบห้าสิบแล้วก็ bet ร้อยโอ้ bet ร้อยบน free game นาทีที่สี่กว่านะครับบนบนอยู่แม่งไม่หล่นไม่เฉียวเลย สักพักตู้มเดียวเข้าเลยแล้วยิ่งกว่านั้น free game แม่งโหดมากกว่านี้ วายโผล่เป็นชุดนี่สี่ห้าตัวนี่ไม่รู้กี่ดอกพวกมึง มันคุ้มตั้งแต่ดอกแรกตั้งแต่หมื่นพันแล้ว โอ้โหสุดจัดเลยนะพี่อ่ะวันนี้สามทับสามสิบทำเรื่องอีกแล้วทุนมาสามพันตอนนี้สองหมื่นสี่กำไรสองหมื่นหนึ่ง โอ้โหนาทีอะไรนาทีที่เจ็ดเจ็ดครึ่งพอดีเออพอดีเลยนะครับใครเล่นต่อก็เรื่องของมึงนะกำไรขนาดนี้นะครับทั่วมาสองหมื่นกว่าอ่ะก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไรก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ